สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเสนอการทำโปรเจกต์ โปรเจกต์ใน Codeanywhere นะครับ ซึ่งหัวข้อโปรเจกต์ผมก็คือโครงการโครงการพัฒนาเว็บไซต์ ร้านขายอุปกรณ์โทรศัพท์มือถือนะครับ ซึ่งผมทำได้ทั้งหมด สาม หัวข้อนั่นคือการล็อกอินเข้าเว็บไซต์ร้านขายของนะครับ หัวข้อที่ สอง คือการสมัครสมาชิก ซึ่งสามารถเพิ่ม ลบ แล้วก็บันทึกข้อมูลของ User ได้นะครับ และอย่างสุดท้ายก็คือการ add สินค้าลงในระบบเว็บไซต์นะครับ ซึ่งจะมีทั้งเพิ่ม ลบ แก้ไข บันทึกข้อมูลของสินค้าลงไปได้นะครับ ตัวอย่างหัวข้อแรกนะครับ ซึ่งเราจะไปดูที่การล็อกอินเข้าสู่เว็บไซต์ของเว็บไซต์ของเว็บสินค้านะครับ ซึ่งจะเป็นอของแอดมินหรือผู้ดูแลระบบนะครับ นี่คือหน้าของผู้ดูแลระบบหรือการ add สินค้าเพิ่มสินค้าไปนะครับ ซึ่งการ add สินค้าเพิ่มสินค้านั้นจะอยู่ในหัวข้ออีกหัวข้อหนึ่ง ซึ่งจะเป็นการ add สินค้าโดยที่ตามรหัสเลยนะครับ อันนี้ผมจะใส่ลงไปให้ดูว่า add ได้จริงๆนะครับ เราสามารถเลือกรูปภาพได้เลยนะครับ รูปภาพก็จากไหนก็ได้นะครับ อันนี้เราก็กดเซฟนะครับ ทีนี้สินค้าก็จะมาอยู่ในในฐานข้อมูลของเรานี้แล้วนะครับ ซึ่งเราจะเช็คได้จากตัวเว็บของสินค้านะครับ ซึ่งเราก็ต้องไปเช็คในตัวเว็บสินค้านะครับ เช็คจากหน้าเว็บนี้นะครับ ซึ่งตอนตอนที่เราล็อกอินเข้าไปแล้ว ก็จะเจอกับหน้าสินค้านี้ ตอนแรกเรามันไม่มี ตอนนี้มันเพิ่มมาแล้วอยู่ในนี้นะครับ จากนั้น การสมัครสมาชิกนะครับ การสมัครสมาชิกก็จะมีทั้ง ไอ ดี username password email แล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะครับ ซึ่งจะเป็นของสมาสมาชิกทั้งหมด ก็คือนี่นะครับ ตามนี้นะครับ นี่คือการสมัครสมาชิกนะครับ ก็ใส่รหัสอะไรครับปกตินะครับ กด save ซึ่งข้อมูลนี้อันนี้ก็จะกลับเข้าไปหน้าพอ save เสร็จแล้วจะกลับมาที่หน้าล็อกอินนะครับ จากนั้นให้เราไปเช็คดูที่การเข้าสู่หรือการล็อกอินนะครับ ซึ่งเราสามารถล็อกอินได้หรือไม่ อ่ะ นี่คือหน้าล็อกอินเข้ามาแล้วนะครับ ซึ่งจะอยู่ที่บัญชีผู้ใช้ แล้วก็การสมัครสมาชิกนี่ก็คือหน้าของ Login User ก็คือจะเป็นหน้าของพวก อ่า user พวกอาจจะได้ส่วนลดโปรโมชั่นในตามแต่ละของ user แต่ละคนนะครับ และสิ่งที่กำลังพัฒนาต่อไปซึ่งก็คือการซื้อขายสินค้าได้ แล้วก็การแยกประเภทสินค้า ส่วนลดโปรโมชั่นต่างๆของแต่ละ user แต่ละเว็บ เออขอโทษครับ แต่ในแต่ละหัวข้อของสินค้านะครับ ขอจบการเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ